อาจีขับรถลีลีนะ
ขับลีแลม่าผมขับรถเก๋ง
ดื้อนี่กว่างเลยเนี่ยเดี๋ยวจะลง
หยอกหยอกหยอกอยากเห็นอาม่ามีรอยยิ้มอ่ะ ว่าแต่บ้านอากงไปทางไหนอะอาม่า
ลือก็ไปมาตั้งหลายรอบแล้วไงทำไมลือไม่จำอ่ะฮะถึงแยกแล้วก็เลี้ยวไง
โอ้ไม่ได้มาตั้งนานแล้วอาม่า
อาจีระวัง รถจะแซงหรือเลี้ยวอ่ะ
เลี้ยวตรงนี้เลยเหรออาม่า
ว่าไม่ได้ให้ลือเลี้ยว อาตี
ก็เมื่อกี้อาม่าบอกให้ผมเลี้ยวอ่ะผมตกใจผมก็เลี้ยวเลยดิ
ว่าไม่ได้บอกให้ลือเลี้ยวว่าจะบอกว่าเราจะชนลือเลี้ยวอ่ะ
สรุปให้เลี้ยวหรือไม่เลี้ยวเนี่ยอาม่า
ลือขับรถไม่มองอ่ะรถจะชนลือลูกก็ไม่มองไงเนี่ยฮะ
ใจเย็นๆก่อนครับ ก่อนที่จะไปลงโทษอาตีผมว่าเรามาเรียนรู้เรื่องการขับรถบนถนนเมื่อมีรถตัดหน้าดีกว่าครับอาม่า
ลีลีสองมังเลย
พี่ชื่อลีเหรอครับ
อาตี หยุดพูดแล้วฟัง
หากขณะที่เรากำลังขับขี่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์อยู่ในช่องทางปกติ แล้วถูกรถคันอื่นตัดหน้าหรือปาดหน้าในระยะกระชั้นชิดนะครับ โดยไม่ว่าจะให้หรือไม่ให้สัญญาณไฟแล้วเกิดการชนขึ้น ไม่ว่าจะด้านข้างหรือด้านท้าย เราจะไม่มีความผิดครับ เนื่องจากรถคันที่ตัดหน้าหรือปาดหน้าเรานั้นเปลี่ยนเลนในระยะไม่ปลอดภัย ซึ่งจะเข้าข่ายความผิดขับรถโดยประมาท หวาดเสียว อาจเกิดอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สินได้ครับ
เห็นไหมอาม่า
แต่มันก็อันตรายอยู่ลีนั่นแหละ
การขับขี่ปลอดภัยต้องเข้าใจถึงวิธีใช้เลนแต่ละเลนก่อนนะครับ เลนซ้ายหมายถึงเป็นเลนที่รถวิ่งนะครับ ถ้ามีรถจอดอยู่เป็นปกติก็นับเลนถัดไปทางขวาอีกหนึ่งเลนครับสำหรับกรณีที่ถนนนั้นมีซอยให้เข้าทางซ้ายเยอะครับ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องความเร็วให้ดี โดยสามารถให้หยุดรถได้โดยปลอดภัย กรณีที่มีรถออกจากซอย เลนกลางหมายถึงเลนที่อยู่ตรงกลางระหว่างเลนซ้ายและเลนขวา ถ้าถนน2เลนก็ไม่มีเลนนี้ครับ เป็นเลนที่ใช้วิ่งเฉพาะกรณีเลนซ้ายไม่ว่าง เลนขวาเป็นเลนที่อยู่ขวาสุด ไม่นับเลนที่แบ่งออกไปเพื่อรอกลับรถนะครับ เป็นเลนที่ใช้ในการแซงเท่านั้นครับ
โอเคครับ
การคาดการณ์อุบัติเหตุ ให้เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าโดยใช้กฎ 3 วินาที และคาดคิดไว้เสมอครับว่ามักจะมีรถคันอื่นแทรกเราเสมอ เทคนิคขับขี่ปลอดภัย เลือกใช้ช่องทางให้ถูกต้องกับความเร็วและเส้นทางที่เราจะไป ให้คิดเสมอนะครับว่าจะมีรถออกมา
คิดเสมอนะอาตี
ครับม่า
และเรื่องการเลี้ยวยิ่งสำคัญเลยนะครับให้สัญญาณทุกครั้งเมื่อจะเลี้ยวรถครับเพราะสาเหตุสำคัญที่มักเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนั่นก็คือการไม่ให้สัญญาณไฟในการขับรถครับอย่างเช่นการขับรถออกจากที่จอดรถการจอดรถ การกลับรถ หรือการจะเลี้ยวส่วนใหญ่ครับมักจะละเลยการเปิดสัญญาณไฟให้รถคันอื่นมองเห็นเราแต่เนิ่นๆการเลี้ยวซ้าย 1. ในกรณีที่ไม่ได้แบ่งช่องทางเดินรถไว้ให้ผู้ขับขี่รถชิดทางเดินรถด้านซ้าย 2. ในกรณีที่มีการแบ่งช่องเดินรถไว้และมีเครื่องหมายการจราจรและให้เลี้ยวซ้ายได้ให้ผู้ขับขี่รถในช่องทางเดินรถให้สัญญาณไฟก่อนถึงทางเลี้ยวไม่น้อยกว่า 30 เมตร 3. ในกรณีที่ช่องเดินรถประจำทางมีเครื่องหมายจราจรให้เลี้ยวรถผ่านได้ ให้ผู้ขับขี่รถขับชิดช่องทางซ้ายพร้อมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายในระยะที่ไม่น้อยกว่า 30 เมตรก่อนที่จะเลี้ยว การเลี้ยวขวา สำหรับทางเดินรถที่ไม่ได้แบ่งช่องเดินรถ ให้ผู้ขับรถชิดทางเดินรถด้านขวาและเปิดไฟเลี้ยวเพื่อเตรียมเลี้ยวก่อนถึงทางเลี้ยวไม่น้อยกว่า 30 เมตร 2. สำหรับทางเดินรถที่แบ่งช่องเดินรถไปในทิศทางเดียวกันตั้งแต่ 2 ช่องขึ้นไป ที่มีเครื่องหมายจราจรแสดงให้เห็นว่าเลี้ยวขวาได้ ให้ผู้ขับขี่ขับรถชิดทางขวาสุดและเปิดไฟเลี้ยวก่อนถึงทางเลี้ยวในระยะไม่น้อยกว่า 30 เมตร 3. กรณีขับรถมาถึงทางแยกหรือออกจากซอยและต้องการที่จะเลี้ยวขวาก่อนอื่นต้องดูกระจกมองหลังเพื่อดูทิศทางของรถที่แล่นตามหลังจากนั้นเปิดไฟเลี้ยวขวาเตรียมไว้มองรถด้านหน้ารวมถึงฝั่งซ้ายและขวาให้แน่ใจว่าไม่มีรถแล่นมาในขณะที่เราจะเลี้ยวเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วให้ขับรถเลี้ยวขวาเข้าไปตามเส้นทางจราจรที่กำหนดไว้
โอเคครับผมมั่นใจแล้วครับ
และแถมเทคนิคขับขี่ปลอดภัย ให้คิดเสมอครับว่าจะมีรถจักรยานยนต์หรือมีรถที่แซงตามหลังรถคันที่หยุดให้เราเลี้ยวและอาจเกิดการตัดหน้าตอนที่เรากำลังจะเลี้ยวรถได้ครับ ก่อนเลี้ยวให้มองระยะห่างจากรถที่วิ่งมาให้มีระยะห่างมากกว่า 100 เมตรถึงควรจะเลี้ยวได้ระยะห่างที่ต่ำกว่านี้ไม่ควรออกรถเลี้ยวหรือสามารถออกเลี้ยวได้เมื่อรถในทางหลักส่งสัญญาณให้เราไปได้ ต้องพิจารณาความเร็วและระยะเบรกสภาพแวดล้อมด้วยนะครับผลกระทบส่วนใหญ่จากอุบัติเหตุรถตัดหน้ามีตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงอุบัติเหตุหนักครับ และที่สำคัญถึงแม้จะเป็นอุบัติเหตุเบาก็ตามแต่เรื่องการทะเลาะวิวาทต่อมานั้นสูงมากจึงเป็นเรื่องควรระวังครับ
ว่าขอบใจลือมากนะ ที่มาสอนอาติให้มันเข้าใจอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ย ไม่เป็นไรครับอาม่ายินดีครับเพราะเรื่องบนท้องถนนไม่ใช่เรื่องตลก อย่าลืมใช้หลักการการคาดการณ์อุบัติเหตุอยู่เสมอเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวคุณเองและผู้อื่นนะครับและบทต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ